ครับวันนี้มาตั้งฐานลมนะฮะติดตั้งฐานลม ไว้บริการเติมยางรถยนต์ในปั๊มเชลล์นะครับ นี่เป็นปั๊มเชลล์นะครับ หลังจากที่ ต่อฐานขึ้นมาแล้วนะฮะ15 เซนนะฮะ ตั้ง50 คูณ 50แล้วก็ติดกระเบื้อง รองรับเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยสายมานะปล่อยสายรอไว้3 เส้นนะครับ อันนี้เป็น ลมนะฮะปลายท่อลม เราสามารถจะใช้ทั้ง ต่อแบบ เกลียวนะฮะแบบเกลียวได้แล้วก็แบบข้องอเกลียวได้นะฮะ แล้วก็เดินมานี่นะครับ ทำตัวยึดไว้4ช่วง นะฮะกันข้อขยับ ท่อเหลืองจะเป็นท่อสายไฟนะท่อแป๊บก็จะเป็นท่อ ลมนะ เดินไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็ เดิน มานี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นตรงจุดนี้นะ อันนี้จะเป็นลมนะครับถังลม ตัวนี้ก็จะเป็นถังลมนะครับถังลม ไว้เติมรถ วันนี้ก็เหลือ เดินสายไฟนะฮะ จากจุดนี้มาหาถังลมจุดนี้นะครับ แล้วก็ปิด เมทัลชีตนะครับ นะ ประตู4บานกันฝนนะ เดี๋ยว งานเสร็จเรียบร้อยก็จะมาไลฟ์ด้วยให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าชอบ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมติดตามนะครับกดถูกใจกด แชร์กด Subscribe ถูกใจให้ด้วย กับช่องชาญวิทย์ฮะขอบคุณครับ